สวัสดีชาวโลก นี่คือเสียงของเทพโยธาตัวจริงเสียงจริงนะครับ ไม่ใช่เสียง AI นะครับ เทพโยธามาจากดาวอังคาร มาจุติในโลกมนุษย์ที่บ้านต้า อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย ลูกศิษย์ลูกหาเรียกเทพโยธาว่า อาจารย์โอใจดี หรืออาจารย์สำเริงนะครับ อาจารย์เป็นนักเรียนทุนรัฐบาลออสเตรเลีย สมัยควีนอลิซาเบธที่ 2 กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ไปเรียนที่ University of Wollongong อยู่มลรัฐนิวเซาท์เวลส์ เนี่ยครับ นิวเซาท์เวลส์อยู่ทางใต้ซิดนีย์ไป 80 ไมล์ คนไทยไปอยู่ที่นั่นเยอะมากครับ อาจารย์จบมาตั้งแต่ปี 2001 ตอนนั้นยังทันได้ดูไอ้พิธีเปิดโอลิมปิกที่ซิดนีย์อยู่นะครับ นี่ครับ พ่อแม่ตั้งชื่อให้ว่าสำเริง ราชการให้ใช้นามสกุลว่า รักคำ เป็นวิศวกรวิชาชีพนะครับ นี่เป็นเมืองวูลงกอง ข้างหลังนี่เป็นเมือง เป็นพอร์ตแคนเบอร์รา เป็นโรงงานถลุงเหล็กที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก เช้ามานี่จะมีเรือเดินสมุทรลำใหญ่ๆ เต็มไปหมดเลยครับ มาขนเหล็กไปขายญี่ปุ่นมั่งที่ไหนมั่ง ศิษย์เก่าวูลงกองที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็คือว่ามีไอ้คุณพี่บัณฑิต อึ้งรังสีท่านหนึ่ง มีด็อกเตอร์บุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดีท่านหนึ่ง อันนี้รุ่นเดียวกันกับอาจารย์ โอเค อาจารย์มาในโลกมนุษย์เพื่อจะสอนวิชามาร ออกแบบโครงสร้างโดยไม่ต้องวิเคราะห์โครงสร้าง ด้วยเครื่องจักรออกแบบมหัศจรรย์ มีสมัยหนึ่งมนุษย์เราถูกสอนว่าโลกแบน จนมีคนค้นพบทวีปใหม่ถึงจะรู้ว่าโลกกลม สมัยหนึ่งมนุษย์เคยถูกสอนว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ดวงดาวอื่นหมุนรอบ จนมีคนมาค้นพบว่า เออ จริงๆ แล้วพระอาทิตย์คือศูนย์กลางของกาแล็กซี่ เนี่ยครับ วันนี้ก็เหมือนกัน เราเคยถูกสอนมาว่าออกแบบโครงสร้าง ต้องวิเคราะห์โครงสร้างก่อน แล้วมันก็มาถึงวันที่ว่าเราออกแบบโครงสร้าง โดยไม่ต้องวิเคราะห์โครงสร้าง วิเคราะห์โครงสร้างมาทีหลังก็ได้ จะเปลี่ยนไปครับ เหมือนกับที่ iPhone เปลี่ยนชีวิตเรานะครับ วิศวกรรุ่นใหม่จะได้เรียนอะไรเยอะแยะนะครับ โอเค เทพโยธาเป็นสาวกของเซอร์ไอแซค นิวตัน ถ้าท่านเป็นสาวกของเทพโยธา ใครถามท่านว่าท่านเป็นใคร ให้ท่านตอบว่าท่านเป็นสาวกของเซอร์ไอแซค นิวตันนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สังเกตลูกแอปเปิลว่าทำไมมันหล่นลงดินไม่หล่นขึ้นฟ้า อาจารย์มา ทำอะไรที่มันยากๆ ให้เป็นเรื่องง่าย อย่างเช่นน้ำหนักโลก 597,200 ล้านล้านล้านกิโลกรัมเนี่ย อาจารย์มาปรับสูตรใหม่ให้เหลือแค่ 31 กิโลกรัม โอเค หนังสือแคลคูลัสกับหนังสือฟิสิกส์ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปี 96 นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็จะหมดความหมายไปเลย เพราะว่ามีโปรแกรมมีซอฟต์แวร์อัจฉริยะมาแล้ว โอเค สูตรเทพโยธา ลึกแต่ไม่ลับ โลกหนัก 31 กิโล ก็น้ำหนักของโลกเท่ากับ 1.4 ดวงจันทร์บวก 1.7 น้ำหนักของดาวอังคาร ถ้าดวงจันทร์กับดาวอังคารหนัก 10 กิโลเท่ากัน น้ำหนักของโลกมนุษย์ก็แทนค่าไปเลย 14 บวก 17 เป็น 31 กิโลกรัม ถ้าท่านเข้าใจในสูตรนี้ ท่านสามารถออกแบบ เรียนจบคอร์สนี้แล้วออกแบบทุกอย่างในโลกได้เลยนะครับ เนี่ย โอเค ก่อนเราจะใช้โปรแกรมออกแบบ เราต้องบอกโปรแกรมว่าเราออกแบบอะไร ด้วยวิธีไหน โค้ดอะไร นี่ครับ มีให้เลือกหมดครับ เนี่ย สมมุติคอนกรีต WSD โค้ด วสท นี้นะ โค้ดแม่นี้นะ เหล็กด้วยวิธี ASD เหรอ วสท นี้นะ โค้ดแม่นี้นะ เนี่ยมีให้เลือก เราต้องบอกโปรแกรมก่อน อีกอย่างที่เราต้องบอกโปรแกรมก็คือกำลังของวัสดุ อาจารย์มีตารางเทพโยธา 02 ให้ เราแค่กรอกตัวเลขพวกนี้เข้าไปในช่องของโปรแกรม เนี่ย สมมุติกำลังอัดทรงกระบอกคอนกรีต 240 เราก็ใส่ elastic modulus เท่านี้ shear modulus เท่านี้ yield stress เท่านี้ เหล็กเสริมที่เราใช้ ถ้าใช้ SD40 ก็ใส่ไป 390 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราออกแบบตามกฎกระทรวงใหม่ล่าสุดเลย 2566 ซึ่งน่าจะมีผลบังคับใช้ภายในเดือนกุมภาหรือมีนาคมปี 67 นี่แหละครับ เรามีคู่มือออกแบบจากหน่วยงานราชการต่างๆ แจกให้ท่านเพื่อไปศึกษาเป็นตัวอย่างมากมายนะครับ แล้วก็มีตารางเหล็กที่เทียบมาจากโปรแกรมนี่ สมมุตินี่เป็น S-beam นะครับ นี่ก็จะมีให้หมดนะ section dimension moment of inertia radius of gyration มีให้ท่านทุกขนาดครับ นี่สมมุติเป็นเหล็กฉากก็มีครับ เหล็กฉากก็มี เหล็ก channel ก็มี อ่ะ เหล็ก I-beam ก็มี อ่ะ เหล็ก wide flange ก็มี มีครบหมดครับเนี่ย นี่จัดทำให้จากด้วยบริษัทธนสารเซ็นทรัลสตีลจำกัดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เนี่ย มีให้เหล็กทุกประเภทที่วิศวกรและสถาปนิกต้องใช้นะครับ โอเค อ่ะ คอร์สนี้มากับคู่มือการใช้โปรแกรมนะครับ 940 หน้า ถ้าท่านมีเวลาท่านสามารถศึกษาด้วยตัวเอง ถึงอะไรต่างๆ ที่จะทำให้ท่านเก่งได้ในเวลาอันสั้นนะครับ มีอะไรติดขัดตรงไหนสามารถติดต่ออาจารย์ได้ตลอดทั้งทางไลน์และทางโทรศัพท์ เรายังมีทีมที่ปรึกษาด้านเทคนิคอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย อเมริกานี่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับ โอเค เรามาดูกันว่าเรียนจบคอร์สนี้ท่านจะได้อะไรมั่ง โอเค เรียนจบปุ๊บ ทำการบ้านส่งอาจารย์เสร็จ อาจารย์ตรวจการบ้านเสร็จผ่าน โอเค รับไปเลย 20 PDU จากสภาวิศวกร เอาใช้ไปขอเลื่อนระดับเป็นสามัญวิศวกร วุฒิวิศวกรโยธาก็ได้ครับ ปี 2567 นี่น่าจะใช้ 100 คะแนน ท่านก็สะสมไป อย่างที่สองที่จะได้คือว่าองค์การนาซาเป็นของขวัญนะ ส่งชื่อท่านไปดาวอังคาร 1.7 พันล้านกิโลเมตร ท่านก็จะได้รับ boarding pass จากองค์การนาซาครับ พร้อมชื่อท่าน อย่างเช่นนี่สำเริง รักคำนี่ได้รหัส boarding pass นี้ อีกอย่างที่ท่านจะได้คือรายได้พิเศษ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะครับ โอเค สมมุตินี่มาจากไหน 300,000 นี้ หลังจากเรียนจบคอร์สนี้ภายใน 1 ปี ประมาณว่าท่านจะหารายได้พิเศษได้มากกว่า 300,000 บาทแน่นอน มาจากไหน สมมุติเดือนหนึ่งรับห้างาน อ่ะ อย่างต่ำเดือนหนึ่งรับห้างาน ปีหนึ่งมี 12 เดือน 12 5 60 ก็เป็น 12 คูณ 5 60 คูณ 5,000 ก็เป็น 300,000 บาท นี่ครับ เดี๋ยวจุดคุ้มทุน margin นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ว่ากำไรเท่าไหร่ โอเค คราวนี้เราก็มาดูกันว่าโปรแกรมเราใช้ง่ายขนาดไหน โปรแกรมเราเป็นโปรแกรมฟรี ลิขสิทธิ์แท้ ไม่จำกัดขนาดและจำนวน ไม่มีวันหมดอายุนะครับ เนี่ยใช้ง่ายมาก มีวัสดุให้เลือกทุกอย่างที่วิศวกรและสถาปนิกต้องการ เนี่ยครับ หมุนดูได้หมด 360 องศา เนี่ยครับ เราหมุนดูได้ โอเค เราจะสมมุติมันมีอะไรให้เลือกมั่ง ลองเรามาดูวัสดุกัน โอเค Hot rolled steel อ่ะ สมมุติ โอเค เรามาดูกันนะ ถ้าสมมุติเราจะเลือก อ่ะ มีวัสดุให้เราเลือก นี่มีทุกขนาดเลยครับ Wide flange นี่ wide flange อย่างเดียวนะ นี่ wide flange อย่างเดียวนะ โอเค แล้วมี tube อีก อ่ะ มี tube อีก เลือกไปดิ จะใช้ตัวไหน มีให้เราเลือกหมดเลย อ่ะ ไป นี่ไง Channel Double channel Double angle Single angle Cold form ก็มี นี่ CS นี่มีหมด มีแม้กระทั่งไม้ อลูมิเนียม สแตนเลสนะครับ โอเค เราจะลองมาวาดเหล็กไปป์กันดู วาดเหล็กไปป์กันดูสักตัวหนึ่ง โอเค เราแค่วาดเส้นตรงเป็นนะครับ นี่ครับ บอกโปรแกรมว่าเราวาดอะไรเนี่ย โปรแกรมก็จัดการให้เลย ไม่ต้องขึ้นรูปเหมือน SketchUp นะครับ ไม่ต้องขึ้นรูปเหมือน SketchUp คราวนี้เราลองมาดู เรามาวาดไอ้อันนี้กันมั่ง ลอง double angle ดูสิ double angle โอเค ขนาดเลือกได้เลย โอเค นี่ครับ แค่วาดเส้นตรงว่ายาวกี่เมตร นี่ก็จะได้ double angle ขึ้นมาเลย <laughs> ใช้ง่ายไหมครับ โอเค คราวนี้เราก็จะมาดูว่าการที่เราจะใช้โปรแกรมนี้ออกแบบโดยไม่วิเคราะห์โครงสร้างนี่ เราจะทำยังไง มาดูกันเป็นอันดับต่อไปนะครับ ครับ เทพโยธามาจากดาวอังคาร เขาไม่ใช่วิศวกร โอเค เขาต้องการสร้างเสาเสาหนึ่ง สูง 3 เมตร แต่เขาจะสร้างยังไง ไม่รู้ว่าจะเอาขนาดไหนดี เขาก็เลยใส่ 24 นิ้วคูณ 24 นิ้ว หรือ 60 เซนคูณ 60 เซนเลย กลัวมันถล่มว่างั้น แล้วก็ใส่ dead load ไป 20,000 กิโล ใส่ live load ไป 10,000 กิโล เขาตั้งค่าวัสดุอย่างนี้เป็น เช่นว่า ใช้วัสดุเทพโยธา 240 FD40 ก็คือคอนกรีต strength 240 เหล็ก FD40 เขาใส่สูตรอย่างนี้เป็น แล้วเขาก็กดโปรแกรมใช้โปรแกรมง่ายๆ อย่างนี้เป็น ก็โปรแกรมกด solve ตาม วสท วิธี วสท FDM ก็กด solve ไป แล้วโปรแกรมก็จะแนะนำเขาว่าให้ใช้เสาขนาดเท่าไหร่ดี นี่ครับ sketch shape นี่ ตอนนี้เราเสาขนาด 60 คูณ 60 อยู่ ตอนนี้เหลือ 20 คูณ 20 โปรแกรมก็จะเปลี่ยนให้ท่านเลยโดยอัตโนมัติครับ โอเค คราวนี้เรามาดูกันว่าต้องใส่เหล็กกี่เส้น โอเค ได้เสาหน้า 8 คูณหน้า 8 คือ 20 เซน เหล็ก 12 มิลสี่เส้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปลอก RB6 ที่ 17 เซนครึ่งนะ อย่างงี้ โอเค เรื่องพวกนี้เป็นของวิศวกรนะครับเนี่ย Axial Force เท่าไหร่ นี่ครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของวิศวกรเขา เราไม่ต้องสนใจก็ได้ แต่ว่าต้องเอาไปให้วิศวกรเขาตรวจนะครับ รายการเหล่านี้ นี่ครับ รายการคำนวณ นี่ครับ require load เท่าไหร่ available load เท่าไหร่ เนี่ยครับ ผ่านมาได้ยังไง อย่างนี้ครับ นี่พวกนี้ท่านต้องเอาไปให้วิศวกรเขาดู โอเค แล้วก็เรามาดูคานกันครับ ครับ เมื่อกี้เทพโยธาเขาออกแบบเสา เขาเลยรู้ว่า โอ้ คอนกรีตกับเหล็กในประเทศไทยนี่ strength สูงมากๆ กำลังสูงมาก ขนาดหน้า 20 เซนคูณ 20 เซน รับน้ำหนักได้ 50,000 กว่าโล คราวนี้เขาก็เลยเอาขนาดนั้นมาออกแบบคานมั่งอะ เขาก็เลยวาดคานหน้า 8 เนี่ย แต่ละคานยาว 4 เมตร 4 เมตร รับ dead load อยู่ -1,600 กิโลกรัมต่อเมตร รับ live load อยู่ -800 กิโลกรัมต่อเมตร คราวนี้สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือเขาต้องไปตั้งค่าวัสดุ นี่ครับ เขาตั้งค่า กรณีนี้เขาตั้งค่าเทพโยธา 240 SD 40 โอเค แค่นี้แหละครับ ทำแค่นี้แหละ แล้วเขาก็กด solve เลยครับ ให้โปรแกรมออกแบบให้เลย นี่ วสท SDM กฎกระทรวง 2566 นะ กด solve แล้วโปรแกรมก็จะบอกขนาดที่เหมาะสมให้เลยครับ เนี่ยครับ โปรแกรมบอกขนาดที่เหมาะสมให้เลย เนี่ย ของเรา 8 คูณ 8 นี้ไม่ผ่านนะ ต้อง 8 คูณ 12 นะ เอา ออกแบบตามโปรแกรมเลย นี่ครับ จากเสาสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทันทีครับ คราวนี้เรามาดูสิ ใส่เหล็กกี่เส้น ขนาดเท่าไหร่ ใส่เหล็กกี่เส้น นี่ครับ เหล็ก 3 DB 16 สามเส้น 3 DB 16 ข้างตรงกลาง 2 DB 16 เหล็กปลอกแอประยะ 7 เซนครึ่ง 6 มิล โอ้โห มาหมดเลยครับนี่ อันพวกนี้ที่ code check นี้เป็นของวิศวกรเขานะครับ เนี่ย bending check เท่าไหร่ เนี่ยตรวจสอบได้หมดแล้วครับ มีรายงานให้หมด โอเค bottom bending check เท่าไหร่ นี่ของวิศวกรนะครับ shear design strength check เท่าไหร่ นี่ครับ มีให้หมดแล้วครับ รายการคำนวณนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ สำหรับวิศวกรแล้วท่านไม่ต้องกลัวครับ มีนี่ มีนี่ครบหมดครับ นี่ครับ bending moment shear force ให้ท่านเอาไปแนบรายการคำนวณได้สบายนะครับ นี่แหละครับ เป็น power เป็นพลังอำนาจของโปรแกรม ข้อดีมากๆ ของโปรแกรมเราก็คือการถอดปริมาณวัสดุครับ พอออกแบบเสร็จแล้วอย่างนี้ อย่างอาคารหลังนี้กว้าง 16 เมตร ยาว 36 เมตร พื้นที่ 600 กว่าตารางเมตร สามารถถอดแบบได้ในคลิกเดียวนะครับ เพียงคลิกเดียว ก็โปรแกรมก็จะถอดแบบวัสดุให้เราหมดเลย ขนาดเหล็กขนาดเท่าไหร่ จำนวนกี่ชิ้น ความยาวรวมเท่าไหร่ กี่เมตร น้ำหนักรวมกี่กิโลกรัมนะครับ โอเค เราเรียนคอร์สเทพโยธา เพื่อไม่ได้มาออกแบบเสาเล่มเดียวหรือคานสามเส้นแน่นอนครับ เรามาออกแบบโครงสร้างใหญ่ๆ กันอย่างนี้ อย่างเช่นโครงการสตาร์วินิว 2 ที่เชียงใหม่นะครับ นี่เป็นอาคารพาณิชย์หลายสิบคูหานะครับ ที่อาจารย์ทำสมัยนั้น นี่ครับ สวยมาก โอเค ออกแบบโครงสร้าง PEB อย่างนี้ ได้สบาย ออกแบบโรงงานอย่างนี้ โอเค นี่ครับ โครงสร้าง PEB แบบนี้ นี่ครับ เราออกแบบโรงงานอย่างนี้ อย่าอ่านถึงบ้านชั้นสองชั้นเลยครับ ท่านจะทำได้สบายมาก โอเค มาเรียนกันนะครับผม เทพโยธารออยู่ครับ สวัสดีครับ